เออเบาแต่ว่าให้มันขึ้นเด้อนี่
เอาได้บ่เนาะวันนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผมเอ้ย
เดี๋ยวจะพาไปลงรถกัน เอาไปทางนี้แม่
ตัดหญ้าให้ควายครับผม คือเก่งแต่ว่าโยมมา หืม กราบยังไหลอยู่ เดี๋ยวพ่อพามาปล่อยปลาป่ะนี่ นี่ไงปลา ซื้อพันธุ์ปลามาปล่อยครับพี่น้อง ปลานิล ปลาตะเพียน
เอารอดนี้
นี่เด้ปลามันวะ
ครับ
ปลาคน
มาสวัสดีครับก่อนเร็วๆ มาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ขอบคุณ
มาแต่ไข่หนุ่ยกับพินกับแก่นคูนพินแค้นมากบ่ได้ พี่แค้นขาบวม
เป็นไข้เลยแล้ว
ขาไข่เลย ขาบวมเลยครับ
พ่อบังคนกล้ามใน นี่เบิ่งกล้าม
เอาหอบให้มันนี่
อย่างตำทอง
อ๋อ มันจะต้ม
เอาบ่เอาน้ำบักจักมันสูงแค่เอ็ดหมูแม่มึงห้างกันแหมมันก็หยับเบิดตัว
ไอ้หูแล้ว
เอาใส่ห้างกันแหม เอาใส่ทอถูกไหม เอาใส่ห้างเลยดีกว่า
กินยาแล้วจะแพ้พลาดลงสระน้ำได้กี่ตม
อยากยำสีตัว ยำเป็นสี
ผู้ใด
พี่แม่
แม่แล้วบ่ได้มา
ตัวมันเด่นแต่มันเดินนิ่งมากินฮอตเปี้ยงมากินอย่างเลยแม่
โอ้อีกบเอายาให้กล้วย
ต้นกูได้อีก
มาส่วนดอกมันเห็นคนงามมาซื้อดอก
ไปนี้พุ่นไปพุ่นเร็วๆต้นนี่
กลับเลยน่ะย่อๆ
หล่อมันเนาะหรือหล่อมันเนาะเอา
นั่นนั่นมันอีส้นตัว
มันบ่ได้โซนมันเห็นคนงามมาซื้อ
มันเคยเฮ็ดเขาอยู่อยู่ที่ห่าง
มอมแมมเลยที่ขี้ตมไปสิผ้าลงน้ำกินอีหน่อย พอแล้วเอาไปสักก้อนเห็นกินอันนี้สักวันหมดแรงเจ้าให้ไหมเจ้าหอบให้ไหมเอาหอบนี่อีกเยอะนะทุกคน รถเด้อรถเด้อรถเด้อ พากันไปใส่บัดนี้พ่อพาปล่อยปลาบัดนี้มา บรรยากาศยามเย็นครับ แดดคักแดดแน่มื้อนี้
เขาคือว่าเอานี่แช่น้ำก่อนสนะ
ไปยัง
ลอยน้ำไว้ก่อนจักหน่อย
เอาไปร้อย เอาลงมาหน่อยถือลงมา ครับครับ
มันใหม่ นอก
ไปลูกถือมาคนละถุงเลยเร็ว
ไปซื้อมาข้อตะคุงเลยเนาะ
แล้วไม่ถุงหรือว่าคนละถุง
ลงตรงไหนอ่ะ
ชั่วโมง
ไอ้เอ็นมิวครับกล้องมันก็ดูจะบาดดู
ผมเป็น
แต่ว่างอันเดี๋ยวดู
เหมือนเด้อ
ไอ้ต้องไปบ้าน
เดี๋ยวไม่พ่อกันอยู่ทั้งรถเดี๋ยวว่า
แล้วเอาเสือมาช่วยด้วย
มาไข่นุ้ยมา
บันไดก็มีนี่
ค่อยๆย่างได้ลูก
มันอยู่ในนั้น
ครับน้องครับ ฮะ ปลานิ่น
อันนี้
โอ้ยโอ้ย
ปลานิ่นปลาตะเพียนเหรอ
ต้องตายหรือเปล่านะ นี่บันไดอยู่คุณ ต้องตายนะ ลงบันได
ได้ออกมาอีกวะนี่
ไอ้น้อย ให้มันตรงนี้ได้
ว่าจะได้ออกมาคงอีกวะนี่
เจ้าสิเขาไม่บ่
ไปเอาลูกไปเอาไปเอาไปเอา
เขาไม่บ่นี่
ขึ้นไปเอา
ซื้อมาน้ำแน่น เก็บมัน เก็บแล้วไปซื้อนี่
ซื้อเป็นสอบแล้วไว้
ซื้อไม่กินแล้วก่อนยังไม่เตียงไปตลาดจะไปซื้อมาน้ำ
ถุงละเศร้า
หัวตัวนั้นไหม
น้ำหัวแต่อยู่บ้านพุ่นเด้นั่น ถุงหนึงนั่น
ตอนน้ำหัว นั่นน้ำหัว
ไปไปไป
ไปเอาอีก หมดไปให้เบิร์ด ออมนิเวิร์ส
เดี๋ยวมันลง
ของ
แต่มันของกันเลย
ระวังถือเนี่ย
<laughs>
ว้าวเราเฮียแตก
ไม่แตก เอาไม่อีก
อันเดียวมันมั้ง ว่าแม่นหรอก เนี่ย เอาอีก พบเบิดไป เบิดแล้วบ่ เอานั่นมา เอา
ไม่ยัง
เฮ้ย
บัดไป
แม่แล้วเบิดแล้วครับเบิดแล้วเฮียแตกอ่ะ
คุณคือหูว่าคือเอาลงน้ำ ทำให้มันเป็นบรรยากาศเหมือนอยู่น้ำจริงๆ
บรรยากาศที่เราเฮียแตกนี่แต่แดด
ยังมาปล่อยเขาจะมาปล่อยมัน
เดี๋ยวจะมาปล่อย
นี่ก็ ไป
ก็เราเฮียแตก
ครับไปเขาหุ้มไปเขาหุ้ม
ขยับไม่ได้
มันคือใบกล้วยนะตรงนั้นดำดำมันเท่า
ตกแล้วมันจะตกแล้วลูก
ได้
คุณระวังตกเด้อ
เฮ้ยเห็นปลาอยู่เมื่อกี้
หืม
เห็นปลาเห็นปลา
ปลาหยัง
ปลา
นั่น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 
เออนั่นดิ
นั่น นั่นนั่น
บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ไอพี่คุณมาพี่ <coughs> ไอ้ต้นยังนี่คุณหูจักบนต้นยังนี่ ต้นยังนี่
ต้น บกเขียบ
ต้นมะเขียบ คือหูจักบ่
จะหูอ่ะ
ฮะ
ต้นมะเขียบ
อันนี้ต้นยังเหนียว อันนี้ต้นยังเอา
ต้นบกเขีย
ต้นมะเขือ อันนี้ต้นยังเอาต้นยังเอาเหนียว
หญ้า
หญ้าจังดีต้นยังเอา
ไม่หยา
นี่ก็หญ้าดิ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวมันหน่อยก็
ต้นกล้วยคุณมีต้นกล้วย
เออ
อันนี้ต้นหญ้า
แล้วมึงต้นมะม่วงเขาปลูกไป
แล้วต้นบักพริกมันบ่น่ะมันต้นบักเขียน่ะ
ใช่
นี่ต้นบักเขีย มันโตแล้วอ้าวเออเออเออ
ต้นมะเขือเดินไปเดินไป
อุ้ยพ่อต้นบักม่วง
ต้นมะม่วง
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยต้นกล้วย
ต้นบักม่วงอีกแล้ว
ลูกมัน
เดี๋ยวเขาไปเอากล้วยมาลงน้ำ เอากล้วยมาอาบน้ำครับ
ตอนนั้นไอ้แค่ อันไอ้ตอนนั้นไอ้แค่นึกว่า อันอย่างนั้นที่มันถ้าอันที่มันเป็นอย่างนั้น นี่อันปอกออกอันทั้งนั้นมันเป็นสีเขียว มากีวี
อันกีวี
อันที่เขาส่งมา
อยู่ไส
ตอนนั้นโดนนั่น
โดนโดน
ไอ้แค่นึกว่ามักกีวี
โอ้ที่แท้มายังบัดนี้
อันทั้งนอกมันสิเป็นสีน้ำตาล อันไอ้แม่ก็เลย
ข้างในมันจะเป็นสี
ไอ้แม่ก็เลยพากอง มัน สิเป็นวงกลม มันสิเป็นสีน้ำตาลแต่แกก็นึกว่าเป็น มักกีวีท่านในสุก
บ่ที่แท้มายังหั่น
หมากยังงงครับ
หมากละมุดบ่
ครับ
<laughs> หมากหยังไป
บักก็เลยพาออกมันสิเป็นข้างในสิเป็นสีเขียวเป็น
พี่น้องกำลังลงไห้ลงนา
เม็ดพันธุ์ดำ ข้างใน
ในช่วงนี้ครับ
หยังบ่ฮู้ ตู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  ไอ้รถถุง
เก่าตัวแห้ง
ลงน้ำบ่ไปลงน้ำไป
เราเปิดอัน
ปอกฟ้า หืม ไปบ่ไปลงน้ำบ่
มาจับ
ไปลงน้ำไป
เฮ้ยมันกี่ผมแท้
ไป
เปลี่ยนแข้งข้อของข้อมัน เปลี่ยนเขียวของข้อ
เดี๋ยว
จะจำไม่ได้ครับเลย
ตักเข้าไป
อยู่ไกลอยู่ไกลมัน
น้ำบ้านนี้ เดี๋ยวก่อน
ลงน้ำมาลงน้ำลงน้ำ ไปเปิดประตูลูก
ไปเลย
มันก็เปิดจูกฟัน มันจะเปิดจูงไป
เปิดประตูมังได้พ่อ ได้ใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะ น้ำห่วงเด้อ
พ่อมันคาเสีย
น้ำห่วงเด้อ
มานี่
ไม่ได้วายุ
เอาไหม
ทำ
มันอาบน้ำ จนมันเย็นสบาย โอ้ย
เอามากันเจอกันกันเจอกัน เจอกันเขา
ไป
เจอ ไอ้เจ็บไฟกระดึก
เอาลูกมา
ออกแล้วครับ
ยุงกัดคิ้ว เด่นมาอยากลงมานะ โอ้ย
ดูหำมัน ดูหำมัน หำมันส่งออกมาหน่อย
อืม
หำไผ่หำไผ่
นี่หำเนี่ย
หืม
อาปู
อยากกินนม
ไป ไปน้ำ
เอากระลงไม่ใส่นะใส่ข้อกระลง <laughs> คืออยู่นี่เอากระลงมาใส่นะใส่เห็ดข้าวเปลือก
ยังเกาะ
สมัยก่อนใช้ควายเป็นเครื่องตัดหญ้าหนูวะ
เครื่องไถนาไม่ใช่เครื่องตัดหญ้า
ไถนา
เครื่องไถนาเฮลงมา
คุณเคยเห็นบ่ เวลาเคยเห็นควายไถนาบ่
เห็น
เคยเห็นไหม
เราเคยค่ะ
เห็นในแต่โฆษณาพุ่น
เราก็เห็นแต่โฆษณาหนึ่งเฮลงมา
เอาลองเพลงเอาลองเพลงให้อัน
หอย
หงฟ้าฟังกันแล้ว
อีหยังนี่
เพลง
ไปเชอรี่หืม
ยัง เพลงยัง
มันกินได้ไหม
เวลาที่เราเพลงยังสนะ
มันกินได้ไหมนี่
ขอลองสมมติ
เอาพอเราสะดวกขนาดห้องแห้งนั่นนะ
ยังข้ามใจบ่ได้
ไปทิ้งดิ
พี่มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ดอก เอาคันนี้มานั่งกับฉันหน่อย มาเต้นกับฉันหน่อย ฉันทำใจบ่ได้ดอก ที่ให้เดินถอยออกมา ตลอดเวลาที่หากันนะมีแต่เจ้าผู้เดียว จะอ่อนอายว่าชู ย้อนอายบ่ เพราะว่าน้องเกี่ยวสื่อโตจนบ่ทางเลี้ยวลูกคู่หัวใจ บ่ได้ นะ อายทำหน้าที่ ของสามีมันเขาทุกอย่างคิดแค่ว่า มารักคนไหนทะเบียนสมรส เจ้าตัวว่าโสดแล้วทรยศคนนั้นขากาย รับรองเขาบ่นอกใจ จนไทยบาทเอิ้นบอกซาสัว ผัวน้องสมรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขา แต่ทำหน้าที่ในการเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ เมื่อผัวเจ้าหูว่านอกใจ สิให้อายุตั้งใจ น้อ นาง ผัวน้องสำรสบ่ได้จดทะเบียนคือเขาแต่ทำหน้าที่ในการเจ้า บ่เคยเป็นสองรองไผ แต่ในวันนี้ ได้ทำหน้าที่ห้องให้ เมื่อผัวเจ้าหูว่านอกใจ เสียอยู่ตั้งใด น้อ นาง
นะฮะ เอากล้วยมาลงน้ำบัดนี้เฮา บอกเอา
ไว้ทำให้คุณ
ลงน้ำแล้ว
ไฟวิทไฟวิท
เอา เอา ลงแล้วคุณลงแล้วคุณ ครับ
โอ๊ยไม่ต้องกลัวแล้วไอ้พี่ไม่ ว่ามันเหยียบอ่ะเนี่ยนะ
โอ้ยของกันนี้ลงไปแล้วบัดนี้ ไอ้นุ้ยดึงขึ้นไปหน่อยดึงขึ้นไปเร็ว เบียนใช่คือว่าลงมาอาบน้ำล่ะพุ่น
เอา
แม่นมาพาลงมา
เอาเชือกมันติดตรงนี้ คือบอกพ่อ เอาไม่
จะไปนอนบวกกันแล้วนั่นเห็นบ่มันอยากมักนอน
ว้ายวันเสียเท่ากับป๊อกเท่ากับป๊อก มากับป๊อกเท่ากับป๊อก ยังบ่มี
ใจเย็นดีแท้เนาะ
คนดี ไอ้สีขาวติด
เอาไปลูกไปดึงออกมาไหมคุณไปแล้วคุณ
จำได้ไหมที่
ไปดึงดอกฟ้ามาเร็วไปคุณนั้นเข้าไปในเขาป่ายางเร็วเร็วดึงเสียกมา
ดอกฟ้าดอกฟ้า ดอกฟ้า ดอกฟ้าไว้ไป อันนี้ พ่ออะไรอยากไปอ่ะ
แก้ยางออก
พ่อแก้อย่างนี้นะอยากแก้ป๊อปเปีย แม่ อยากแก้ป๊อปเปีย
หอนเจ้าพูดเต็มเลยคน
พ่อแก้ให้แม่อยากไปอยากให้เฮ้ยพี่พ่ออีหยังนี่ใครยัง แกออก ใครยังอ่ะ
ไข่หอย
อีพ่อแกเนี่ย
หางว
อีพ่อแกให้เนี่ย
นี่ต้องเห็นไหม
ฮ่า
ไอ้นุ้ยถือมาลูก
ฮ่า
เขียนไม่เขียนสายเหตุ
มีหนอนเกาะด้วย
ตาย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าถุงปากก็ต้องมีหนอนเกาะ
หน้าไหม
อันนี้คือไข่ปลา
ร้านเด่นน้ำธรรมชาติ น้ำ
ไข่ปลาเหรอ
แม่ แม่เอาเนี่ยบ้านคุณแม่ สอบไปดู
เนี่ยมันเอียงบ่หูมันไข่ปลาบ้า
ถุงนี้น้ำแตก
ตายดูแบบ
มันไข่ปลา
ตายนี่ตายนี่
ตรงนี้น้ำออก
เน่า
เนี่ยตัวใหญ่ดูเดี๋ยว แดดอะไรใหญ่แดดอะไรใหญ่
อันนี้เอามา
ปลาขาวเนาะมันก็ตาย
อันนี้มาไหมลุงมา
คุณบ้านทาง
ว้าย
ให้ปลาดุกมาทางคุณก่อน
มานี่เอาจับมันก็ไม่ได้อะ
ไปไม่ได้ตรงนั้นไปบ่ได้
เอามาไทยใกล้ๆปลา
คนเออกระโดดปลาปลา
ปลา
ออกเบื้องป่า
เฮ้ยปลาตัวนี้คือ
ปลาเบื้องป่า
ครับ
อู้ เราจับตัวได้พร้อม มันใจดี
เฮ้ยปลาตัวนั้นเหมือนตายเลยคุณ
ฮะ
ไปละคุณ
นั่น
ไปละ
อู้
ไป
ไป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 เฮ้ยปลาตัวนี้ขึ้นนิ่งแท้
ตามมาปั่นใจดีที่สุด
ปลาตัวนี้ขึ้นนิ่งแท้ลอยน้ำ
หมดยังให้นุ้ยไปเอามาให้ลุง
เฮ้ยปลาตัวนี้ตายแล้ว
ขอจับแน่อุ้ย
ให้นุ้ยไปเอามาให้ลุงอยู่เลย
อันนี้นี่
เอา มันเห็นใจบ่ออกพอแล้วนะ
ให้ลูกเอเหรอ
พ่อปลาตัวนั้นตายแล้ว รู้น่าสงสารตัวนั้น
เงา
ตัวนี้คือการ ตัวนี้คือการคน
เอ้า
ไม่ได้ตัวตาย
ตัวนี้ตายไป อันนี้มันตายเด้เห็นบ่
ไงตายเอาตายเอาตัว
มันตาย เห็นบ่ถ้าต้องเอาไปฝังศพดินี่
เฮ้ยคุณ อันนี้มันปลาจูบ
นี่ปลาตัวเฮ้ยเขาได้ปลาตัวใหญ่มาก
ไอ้ก็เห็นคือกัน
หมดยังหมดยัง
เฮ้ยอันนี้หอย พ่ออะไรเห็นหอย เฮ้ย
ตัวนี้กระต่าย
หอยเชอรี่ เฮ้ยอันนี้หอยเชอรี่
ตัวนี้กระต่าย เออหอยเชอรี่ มันคุณครูเชอรี่เลยฮะที่ย้ายเข้ามาใหม่
เออย้ายเข้ามาใหม่ ก็
ครับ
เหมือนคุณครูที่ย้ายมาใหม่เลยคุณชื่อว่าคุณครูเชอรี่
คุณครูยังก่อน
คุณครูเชอรี่
ครูเชอรี่
โอ้ยหอยเชอรี่คุณครูเชอรี่
ซื้อคือครูเลยว่าสั่น
อ้วนใครอ้วนใครปลา
ไปแล้ว
อ้วนใครยัง
ไข่ปลา
ออกแม่แพร่พันธุ์เด้อบัดเนี่ย
เอา
พ่ออันนี้ไข่ปลาบางที
ไข่หอยไข่หอย
เอาพูด
เอ้า ว่าอยู่มันเป็นไข่ปลาไข่หอย
ตัวนี้มันเป็นปลาจูบนะนี่เฮ้ยตัวใหญ่มากๆตัวนี้
เออรู้แล้วสักไข่ตัวใหญ่
โอ้สีแบบเล่าไทยกับเพื่อนเลย
โอ้ยรู้แล้วว่าสั่น
เอ้า ก็ขี่เรือป่ะ ขี่เรือ
ไอ้หายตัวที่มันตายก่อน
ขี่เรือขี่เรือ
ตัวที่มันตายเยอะอยู่ได้นี่
อันนี้มันเรียก
ตัวที่มันตายเยอะอยู่
นะครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้กันแล้วกันเนาะนะครับบ่มีหยังหลายครับคลิปนี้กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับบ้านเฮา ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศนะครับผม มาปล่อยปลานะครับกับเด็กน้อย นะครับ โอเคอะลูก
ขอบคุณที่มอบมาไล่ให้หลานนะครับแล้วก็ มอบมาไล่ให้อีพ่อด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณด้วยครับ
ครับ ขอบคุณด้วยครับ <laughs> โอเคนะ
ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ยังก็
ใจราบแข็งแรง
ให้สุขภาพแข็งแรง ยังอีกวันนี้
ขอบคุณครับ
มาหูครับ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงมีความสุขหลายๆเด้อนะครับพี่น้องนะครับอยู่ดีไม่แห้งขอบคุณทุกรางวัลน้ำใจที่พี่น้องมอบให้นายเวทีมือปิดวงนะครับขอบคุณ ความหักความแพงความเมตตานะครับพี่น้องเนาะ
คุณดูนี่
สำหรับคลิปนี้ผมก็สิลงใบซ้ำนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปหน้าพอกันใหม่
คุณดูแขนฝั่งซ้ายดูแขนฝั่งขวาของไอ้ มันจะยาวขึ้นมันจะยาว
นะครับพี่น้องสวัสดีครับบ๊ายบายลูกสวัสดีครับ
คุณดูแขนของไอ้มันจะยาว